สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันนี้นะคะก็เป็น EP วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นะคะ มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ หากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ ไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ 300 ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินปลายทางบวก 50 นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ 50 แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยนะคะ องค์ที่ 1 นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ 1 นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ 2 องค์ที่ 2 นะคะ เป็นดิ่งไม้แกะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ค่ะลิงองค์นี้นะคะ องค์ที่สองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามนะคะ พระอุปคุตนะคะ พระอุปคุตเนื้อสำริดเงินโบราณนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ ฝั่งนี้มีรอยจานนะคะ เป็นอักขระยันต์นะคะพี่ๆค่ะ เบี้ยแก้นะคะ เป็นองค์ที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นองค์ที่5นะคะ ต่อไปองค์ที่6นะคะ องค์ที่6หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7นะจ๊ะ องค์ที่7เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็นพระปิดตา หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ ค่ะพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ๆองค์นี้ องค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เหรียญหลวงพ่อคง วัดชำป่างามนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพ.ศ. 2483ค่ะ เป็นองค์ที่9นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10เป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ปีพ.ศ. 2466นะคะ ค่ะ เหรียญนี้นะคะ องค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จนะคะ เป็นองค์ที่11นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12เหรียญหลวงพ่อกลายวัดโพธิ์ศรีนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อกลายนะคะ พี่ๆองค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14เหรียญจิ๊กโก๋หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพ.ศ. 2506 นะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ องค์ที่14นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อแพรนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะจ๊ะ องค์ที่17นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะองค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18เหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพ.ศ. 2481 นะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ๆองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19องค์ที่19เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่19นะคะองค์นี้ ต่อไปองค์ที่20นะคะ องค์ที่20พระสมเด็จโต เอ้ยขออภัยค่ะพี่ๆพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพ.ศ. 2514ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะองค์ที่20นะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะจ๊ะถ้าหากพี่ๆดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนไลน์มาหรือโทรมาได้เลยนะคะเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะเปิดให้เช่าบูชาที่300นะคะส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่50นะคะแต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัส เวลาเกือบๆ1 ทุ่มนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีค่ะ